อ่าสวัสดีครับ ก็อันนี้เป็นการแบ่งปันประสบการณ์ละกันนะครับ ผมก็ไม่ได้เดินเก่งอะไรมากมายอาศัยหน้าตาดีนะครับ โอเค ในจังหวะเนี้ยต้นกระดานผมเป็นสีขาวก็โดนเขาโจมตีอย่างหนัก ทีนี้ผมบิดขุนมาทางขวาได้ ได้จังหวะ และดำมีการผิดพลาด เปิดคลองเรือนี้ไม่ ไม่ยอมปิดคลองจอจาน ผมก็เลยฉวยโอกาส เอาคนรุกเข้าไปเป็นตาบังคับดำต้องเดินตรงขึ้นมา จากนั้นผมตามด้วยเรือยิงเข้าไป อันนี้ก็บังคับอีก ดำต้องมาหลังโคนอย่างเดียว ตาต่อไปมีการเว้นวรรค ผมเลือกใช้โคนตัวล่างดามขึ้นไปเลย สังเกตตอนนี้จะใช้อยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าใหญ่แล้วนะครับ เขาว่าสามใหญ่ใกล้ขุนอันตรายเนาะ แต่ผมไม่เก่งเท่าไหร่ก็ยัดเข้าไปห้าตัวเลยแล้วกัน อันนี้ดำเขาเลือกโต้ด้วยการเอาเม็ดแทงม้าซึ่งผมมองว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าม้าตัวนี้เราจะโยกมาตีลูกเขาอยู่แล้วดังภาพ อันนี้ตาบังคับขุนต้องไปริมกระดานยอหญิงเจ็ด พอถึงจังหวะเนี้ยจริงๆแล้วมันชนะได้หลายวิธี เอาโคนลอยไปให้กินที่ตายอหญิงแปดก็ได้ แต่ถ้าทำอย่างนั้นแล้วดำไม่กิน มันจะมีจังหวะเว้นวรรคอยู่เหมือนกันแต่ก็ชนะนะครับ ดูคร่าวๆคิดว่าชนะ แต่ว่าก็มีการเว้นวรรคดังนั้นผมเลือกตาที่ไม่เว้นวรรคดีกว่า ให้คนกินเหมือนกัน ให้กินที่ตานี้ จากตาเนี่ยไม่ว่าเขาจะเดินตาไหน ไม่ว่าจะกินโคนหรือไม่กินโคน เขาต้องตายด้วยการโดนลูกต่อเนื่อง ถ้าเขาลงไป ถ้าลงยอหญิงแปด เราก็เอาโคนลุกเข้าไป จน ถ้าไปยอหญิงเจ็ด แล้วก็โคนลุกเข้าไปอีกทีหนึ่ง เขาจะหนีมาชอชิง ชอชิงแปด แล้วก็เอาม้าตัวที่อยู่ยอหญิงสี่ตีเข้าไปทีหนึ่งจนแน่นอน ทีนี้ในเกมจริงเขาเลือกกินโคนขึ้นมา ผมก็เลยให้โคนเข้าไปตัวหนึ่ง ก็เลยให้ม้าเข้าไปตัวหนึ่งเลยนะครับ เผื่อเขาไม่อิ่ม ลุกเข้าไปปุ๊บ บังคับเขาต้องกินม้า แล้วเราก็เอาเรือยิงซะอีกหนึ่งทีนะครับ เป็นอันจบพิธี ก็สร้างขึ้นมาก็เพื่อแบ่งปันให้น้องๆบางคนที่สนใจ แล้วก็เพื่อพวกเพื่อนๆผมมาแซวมาคอมเมนต์แกล้งผมเล่นกลับบ้าง โอเคครับ ขอบคุณครับ